เราคือสำนักงานชลประทานที่
11
<laughs> รับผิดชอบ1จังหวัด
นนทบุรีครับ
2
ปทุมธานีครับ
3
สมุทรปราการครับ
4
สมุทรสาครครับ
กรุงเทพรับผิดชอบด้วยไหมครับ <laughs> ปล่อย
ไม่ได้รับผิดชอบ
ท่านชัชชาติไป
ครับ
<laughs> แต่เราร่วมกันดูแลอยู่แล้วนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นะฮะแล้วก็รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นะครับ ก็นี่คือทั้งสองท่านที่รับผิดชอบดูแลเรื่องน้ำ ไม่ว่าจะปกติ หรือท่วมหรือแล้งใน 4 จังหวัดนี้ประกอบด้วยครับ
ครับก็มีฝั่งตะวัน ตกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับมี
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัด สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาคร
จังหวัดนนทบุรีครับ
นนทบุรี
ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีปทุมธานีครับแล้วก็สมุทรปราการครับ
นี่คือ4จังหวัดที่สำนักงานชลประทานที่ 11 นะครับ ดูแลและเฝ้าติดตามกับภาวะในขณะนี้ ซึ่งยังไม่มีใครจะชี้ชัดได้ว่า จะท่วมหรือไม่ท่วม แต่การเตรียมการป้องกันที่รัดกุม แล้วก็แม่นยำนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเรานะครับอุ่นใจ มั่นใจ ว่าเราอยู่กับน้ำด้วยความปลอดภัยหรือถ้าแม้มันจะมามากก็มีการเตือนกันเป็นระยะระยะ ก็ต้องเรียนถามท่านผศ11นะครับว่า น้ำที่สำนักงานชลประทานที่ 11เนี่ย จะต้องรับมันมาจากไหนบ้างครับ
ครับ ในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่11ครับเราไม่มีน้ำต้นทุนเป็นของตัวเองครับ
ครับ
ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคือฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เราจะรับน้ำจากคลองชนะป่าสักครับก็คือคลองระพีพัฒน์แยกใต้ เข้าคลอง13นะครับลงมากระจายน้ำสู่พื้นที่14 15 16 17ลงมาเรื่อยๆผ่านคลองพระองค์ชยานุชิตผ่านคลองด่านครับลงออกสู่ทะเลนะครับ ส่วนทางฝั่งตะวันตกนะครับก็เช่นเดียวกันครับเราไม่มีน้ำต้นทุน ถ้าถึงฤดูที่เราต้องการน้ำก็จะเอาน้ำจากแม่น้ำ
ท่าจีนไหมฮะ
ท่าจีนครับแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาครับเข้าสู่พื้นที่แล้วก็ระบายน้ำในแนวตั้งออกสู่ชายทะเลเช่นเดียวกันครับ ก่อนจะระบายน้ำเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากครับเราจะตัดน้ำออกซ้ายขวาครับ ไม่ให้เข้าพื้นที่ข้างล่างครับทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ พื้นที่ด้านล่างที่เราหวงแหนยิ่งก็คือเมืองหลวงของเรานะฮะ จะไม่ให้มันเข้ามา ทำอันตราย
ครับ
ได้
ครับ
ทีนี้ครับ พอน้ำจากคลองชัยนาทป่าสัก มันไหลลงมาเนี่ยที่ท่านบอกว่าพอไหลลงมาปั๊บจะโดนตัดด้วยคลองอะไรก่อนฮะ
ครับ
ตัดน้ำก่อน
เริ่มต้นเลยพอเข้ามาจะถึงคลองระพีพัฒน์แยกตกนะครับ ก็คือออกทางเชียงรากน้อยครับออกแม่น้ำเจ้าพระยา
ให้ออกนี่ก่อนครับ
ครับ ลงมาถ้าลงมาคลอง13 14 15 16เนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับในพื้นที่จะโดยคลองรังสิตครับ
ครับ ของรังสิตที่เรายืนอยู่นี่ตัดออกซ้ายขวาเหมือนกัน
จะเป็นครับ ใช่ครับจะเป็นคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงครับแม่น้ำนครนายก
ครับ
ครับตรงนี้ เราก็จะตัดน้ำออกซ้ายขวาก่อนเข้าพื้นที่กรุงเทพครับ
ครับผม
น้ำส่วนเกินก็จะลงมาข้างล่างอีกตามคลอง13คลอง14 15 16นะครับ
ครับ
ลงมาคลอง6วาสายล่าง เราก็ตัดน้ำออกที่สมบูรณ์ครับสถานีสูบน้ำสมบูรณ์ลงแม่น้ำนครนายกครับแม่น้ำบางปะกงและแถวนี้นะครับ
ครับ
ครับแม่น้ำนครนายกครับแล้วก็ส่วนเกินก็ลงมาข้างล่าง14
อ่า
15 16 17 ลงมาสู่คลองบางขนาดครับ
อืม ลงมาขนาด
ซึ่งถ้าเข้าไปในกรุงเทพเขาเรียกคลองแสนแสบเป็นคลองเดียวกันครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ตัดน้ำออกที่สถานีสูบน้ำบางขนาดครับ
อืม
ถ้ามีส่วนเกินก็ลงไหลลงคลองพระองค์เชนุชิตครับ
อ่าฮะ
คลองประเวศ
ครับ
ครับคลองประเวศนะครับคลองนครเนื่องเขต
อืม
ออกที่ท่าไข่ คลองประเวศออกที่ท่าถั่ว
อืม
แล้วก็ลงมาคลองด่านออกชายทะเลครับ
อ่า
ครับ
คือเราทำทุกวิถีทางจะไม่ให้น้ำมันท่วม
ครับ
นะครับ อ่ะเช่นกันทีนี้ อันเนี้ยเราตัดไปไหนบ้างทางซีกตะวันตกครับ
ครับทางตะวันตกนะครับก็จะมีคลองพระยาบลือคลองพระพิมลนะครับสูบออกที่สถานีเจ้าเจ็ดบางยี่หน
อ๋อ อ่า
ออกที่สถานีบางบัวทองอย่างเงี้ยครับซ้ายขวาออกแม่น้ำท่าจีนกับออกแม่น้ำเจ้าพระยาครับก่อนลงพื้นที่ข้างล่างครับ
อืม อ่า อ่า ครับ
ส่วนเกินก็ลงมาเรื่อยๆก็ตัดออกซ้ายขวาเหมือนเช่นเดียวกันครับ
ครับเพื่อไม่ให้น้ำจำนวนมากมวลน้ำจำนวนมากลงกรุงเทพมหานคร
ครับผม
ทีนี้ท่านบอกว่า ถ้าน้ำจำนวนมากมาเนี่ย ยังไงก็จะไม่ให้มันล้นจากเจ้าพระยาไปซ้ายขวาได้เรามีประตูระบายน้ำ
ครับ ตาม
กี่ประตูฮะเนี่ย
ฝั่งตะวันตกตะวันออกนี่รวมกันก็น่าจะ 50-60 นะครับน่าจะเกินนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับ
ตลอดเลยทั้งสองฝั่ง เมื่อน้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงน้ำทะเลหนุนขึ้นมาเราก็จะปิดประตูริมแม่น้ำ ครับ
อ๋อ ประตูนี้จะช่วยบรรเทาทั้งน้ำเค็ม
ครับ
น้ำท่วม
ครับผม
อ๋อเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งเราก็จะรับน้ำเข้าพื้นที่
<laughs> อ่า อ่า
ครับเป็นฤดูน้ำหลากเราก็ปิดน้ำไว้
แล้วดันมัน อ่า
ปิดไม่เข้า โดยอาศัยคลองลัดโพครับเร่งการระบายน้ำจากข้างบนลงข้างล่างครับ
อ่า อ่า นะครับคลองอันเนื่องจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะฮะ
ครับครับ
ให้มันวิ่งไปออกทะเลเร็วที่สุด ก็ นี่คือสิ่งที่สำนักงานชลประทานที่ 11 นะครับ ทำอยู่ณขณะนี้เห็นบอกว่า 2-3 วันเนี่ยเรามองฟ้ามองฝนเนี่ยเราเห็นมันตกตลอดเวลาเลยณขณะนี้เห็นท่านบอกว่ามีการพร่องน้ำบางส่วนออกไปแล้ว
ครับ
เพื่อเตรียมว่าเดี๋ยวพอปลายฤดูฝนมันจะมาอีกเนี่ยเราพร่องจากไหนที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ทั่วของพื้นที่สำนักชลประทานที่11นะครับยกตัวอย่างเช่นคลองชายทะเลเนี่ยครับที่จะรองรับน้ำจากข้างบนเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเราก็พร่องไว้อยู่ที่ ระดับลบ 0.4 เมตรต่อกนะครับ คลองรังสิตประยูรศักดิ์ที่เราอยู่นี่ก็พร่องอยู่ที่ตอนนี้ประมาณ 000 ครับสามารถเติมน้ำได้อีก
อย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ทุกคลองในพื้นที่ชลประทานสำนัก11นะครับเราพร่องน้ำรอทั้งน้ำเหนือและน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ครับก็แล้วก็เครื่องจักรเครื่องมือเราก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ
นั่นคือการคาดการณ์ว่าน้ำเหนือจะมาอีกก็เลยพร่องรอแต่ถ้าเกิด
ครับ
น้ำเหนือมันไม่มา <laughs> ไอ้น้ำที่พร่องไปไม่แห้งหมดเลยครับหรือยังไงฮะ
ครับ เราก็ มีการรับน้ำจากแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่พื้นที่ครับ
อ๋ อเรามีสำรองน้ำสำรองจะลงไปในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ทีนี้ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา จากการที่เรามีหน่วยน้ำอัจฉริยะของกรมชลประทานผสานกันทุกหน่วยงานนะครับ เราพอจะประเมินประมาณได้ไหมครับว่าข้างหน้าเนี้ย มันน่าจะมีการ ท่วมไหม จากการเตรียมการเราพร้อมตลอดเวลาเนี่ย
ครับไม่น่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นครับแต่น้ำจะมาจากพื้นที่ตอนบนประมาณ
ไม่น่ามี
ปลายกันยาหรือต้นกลางตุลานะครับน้ำเหนือที่ตอนนี้ทางภาคเหนือมีฝนตกในพื้นที่นะครับก็จะมาถึงเราประมาณ ทุกปีครับจะเป็นอย่างนี้ครับประมาณตุลาคมนะครับจะมีน้ำเติมเข้ามาครับ
ครับซึ่งปริมาณน้ำถ้าณขณะนี้ที่มันจะไหลลงมานี่ จะไม่มีผล
ยังไม่น่าเป็นห่วงครับ
ไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
นะครับแต่ยกเว้นว่าถ้ามีอะไรตูมตามมีพายุเข้าหรืออะไรเข้าตรงนั้นมันเหนือขีดความสามารถ
ว่ากันอีกทีครับแต่ก็เตรียมเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็พร่องน้ำรอที่ได้เสนอรายงานไปแล้วครับ
นะ ครับ
ครับผม
ก็นี่คือ การทำงานนะครับของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 11 ซึ่งตั้งอยู่ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ เตรียมการกันแข็งขันอย่างนี้เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมั่นใจว่าเจ้าที่ทุกคนของสำนักชลประทานที่ 11 เนี่ย ไม่ได้นอน ไม่ได้นั่ง แต่เดินและก็ยืนทำงานกันอยู่ตลอดเวลา ก็รองมีอะไรจะเพิ่มเติมได้นะฮะ นิดหนึ่ง
ครับก็อย่างที่ทางผู้อำนวยการสำนักพูดนะครับ
ครับ
คือสำนัก 11เนี่ย จะมีอยู่3น้ำในที่เราต้องคอยระวังก็คือน้ำเหนือนะครับ น้ำฝนแล้วก็น้ำหนุนก็คือน้ำทะเลนะครับ ก็คือ3น้ำเนี่ยครับที่เราต้องเตรียมการ ให้ทันกับสถานการณ์ตลอดนะครับ ครับก็มีฝากไว้แค่นี้ครับ
นะครับน้ำเหนือนะ
เหนือ น้ำฝน
น้ำหนุนกับน้ำฝน
ครับ
เพราะ ท่านบอกแล้วว่าเราไม่มีน้ำต้นทุนเป็นของตัวเองเลย
ครับผม
อาศัยน้ำจากที่อื่นนะครับแต่ก็ต้องแก้ปัญหาเพราะจุดนี้ถือว่าเป็นไข่แดง
ครับ
นะครับและเป็นส่วนที่สำคัญของภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรม ทั้งหลายทั้งปวงนะ
ครับ
เรา ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันเพียงนี้แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิด อะไรที่น่ากลัวมากมาย ว่าวันนี้เราเตรียมการเต็มที่แต่แม้มันมีอะไรภายภาคหน้านี่ตกลงเราพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กรมชลประทานนะครับเป็นกรมน้ำที่ถือว่าใหญ่และมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากที่สุดของประเทศไทยณขณะนี้ คำขวัญหรือว่ามอตโต้ในการทำงานนะครับของกรมชลประทานคือ
ชลประทาน
งานเพื่อแผ่นดินไทย
งานเพื่อแผ่นดินไทย
<laughs> ก็ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่อผืนแผ่นดินของประเทศไทย ทุกจังหวัด และสำคัญคือคนทุกคนที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นนะครับก็คือพี่น้องประชาชน นะครับเขาทำงานให้เราเนี่ย มั่นใจ ในการทำงานของชลประทานไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาสัก100%นะครับเอาสัก100%นะครับ
เหรอ
ครับ
อันแน่นะ
ครับ
นี่นะครับ เอา100เลยนะ กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้90เกือบ100ครับ
เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อย เห็นการ ปฏิบัติงานนะครับเห็นการทำหน้าที่ มันไม่ใช่ว่าทำแค่วันละ6ชั่วโมง12ชั่วโมงแต่เขาทำ24ชั่วโมงนะทำ24ชั่วโมงนะ เนี่ยสร้างความอุ่นใจไหมครับ
อุ่นใจครับ
นะครับ
ครับ
อุ่นใจนะ
ครับผมอุ่นใจครับ
มีอะไรที่อยากจะเสนอแนะอีกไหม มีไหม
ดีแล้วฮะเขาทำดีแล้วครับ
ทำดีแล้ว
ครับผม
นะครับก็เราก็ชื่นชอบนะ
ครับครับ
ข้างหลังเห็นด้วยไหมครับ <laughs> แต่ใครค้านเราจะให้ตังค์เนี่ย <laughs> ไม่มีใครค้านเลยณวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงของฤดูฝน ไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้นนะครับมันยังมีฝน เห็นกันที่เพื่อนบ้านเกาหลีใต้เห็นกันที่ ของจีนนะครับก็ดูน่ากลัวขณะที่บ้านเรา บางวันบางคืนก็ฝนตก เอาอย่างน่ากลัวเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ต้องถามทางสำนักงานชลประทานที่ 11 ซึ่งเขารับผิดชอบ 4 จังหวัด ว่า เห็นเพื่อนบ้านแล้ว ฝนในบ้านเราก็เห็นแล้วนะ ขณะนี้เราเตรียมมาตรการป้องกันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องนะครับใน 4 จังหวัดที่ท่านดูแลนี้อย่างไรครับท่านครับ
ครับ ในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่11นะครับก็ดูแลอยู่4จังหวัดนะครับมีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็ปทุมธานีนะครับ เราไม่มีน้ำต้นทุนตอนนี้เราก็เตรียมการรับน้ำจากทั้งน้ำเหนือน้ำฝนแล้วก็น้ำหนุนนะครับโดยเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็ตัดยอดน้ำออกระบายน้ำออกทางซ้ายทางขวาก่อนที่จะเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ลงสู่ทะเลนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนของสำนักชลประทานที่11ก็ ทำงานอย่างเต็มที่และเข้มแข็งแข็งขัน รวมทั้งถึงการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับกรุงเทพมหานครภายในกรมชลประทานเองก็สำนักเครื่องจักรกลเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือไว้พร้อมรับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ เห็นฝนตกหนักๆบางทีประชาชนที่อยู่ใกล้ๆน้ำเขาก็ไม่อุ่นใจแต่ว่าท่านสามารถเรียกความมั่นใจให้เขาได้นะฮะ
ได้ครับได้ตลอดเวลาครับ
เพราะว่าเราทำงานกันตลอด24ชั่วโมง
ครับผม
<laughs> เพราะฉะนั้น
ขอให้มั่นใจเรา
ให้มั่นใจเรา ถามรองนะฮะ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่11นิดหนึ่ง โบราณนะครับบอกว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีสามน้ำ โดยเฉพาะสุภาพสตรีคือน้ำมือ ในการทำอาหาร น้ำคำคือวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้ง และสำคัญสุดคือน้ำใจในสำนักงานชลประทานที่11เขาก็มีสามน้ำเหมือนกัน รองครับ มีน้ำอะไรบ้างครับ
ของสำนัก11นะครับมีอยู่3น้ำคือน้ำเหนือครับ อันที่2น้ำฝนนะครับแล้วก็อันที่3คือน้ำหนุน น้ำหนุนก็คือน้ำทะเลนะครับ
ซึ่งเราต้องมาบริหารจัดการสามน้ำนี้
3น้ำครับผม
และก็บริหารจัดการด้วยสามน้ำโบราณ คือพูดจาไพเราะเพราะพิงน้ำคำนะครับและทำด้วยใจ แล้วก็น้ำมือคือร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตไปให้จงได้แม่นบอ
แม่นแล้ว
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่คลองรังสิตจังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานี <laughs> เจ้าหน้าที่ทุกคน พร้อมที่จะบริหารจัดการน้ำให้
ดีดีและดี
นี่ <laughs> สรุปไปสรุปมาสามน้ำที่บริหารจัดการอยู่นี้จะต้อง
ดี
ระบบการบริหารจัดการน้ำ จะสำคัญ หรือว่าดีเลิศประเสริฐศรีเพียงใดก็ตามแต่ หาก พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจและก็ไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ย ก็เชื่อว่ามันคงจะไม่สำลิดผล 100% แต่หากจะให้มันสำลิดผล 100% นะครับ ทุกภาคส่วนทุกองค์กร หรือทุกคน จะต้องช่วยกัน ทั้งนี้เพื่อทำให้สังคมนี้ทำให้ประเทศชาตินี้ของเรา รุ่งเรืองเจริญสืบไป ทางรองนะครับมีอะไร จะเป็นข้อคิดหรือฝากกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำครับท่านครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะขอฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ตามริมแม่น้ำริมคลองนะครับ ขอความกรุณาอย่าทิ้งขยะมูลฝอยนะครับลงในแม่น้ำลำคลองเพราะว่า ขยะของท่าน แค่ถุงพลาสติกชิ้นเดียวนะครับอาจจะทำให้เครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยเกิดปัญหานะครับ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจะทำ หน้าที่นะครับในการระบายน้ำของท่าน ออกจากพื้นที่ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ สรุป เราต้องร่วมมือกัน
ชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย ไม่ว่าอยู่ไกลหรืออยู่ไกลก็เพื่อคนไทยทุกคน เพื่อแผ่นดินนี้ได้มีความอุดมสมบูรณ์ชลประทานเพื่อแผ่นดินไทยจงจำไว้ชลประทานบ้านเรา <laughs> เอาแต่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  แต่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  ภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้อง ผมขอรับรองให้พี่น้องมีน้ำทุกแห่งหน แม้ยามท่วมเราก็ขจัดให้หลุดพ้น นี่คือ คนกรมชลประทานแต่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  อ้าวชลประทานงานเพื่อ
แผ่นดินไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง